ยินดีต้อนรับเออต้อนรับเข้าสู่ช่องสกุลเพลิน Official นะคะ
เก่า
ตายไปไหนเนี่ย
ไม่นี่ อ่าไปไหนไปไหน
ตั้งแต่ตายไปแล้วก็ยังจุดธูปให้
เออ
คนมีชีวิตอยู่บ่กินบ่ได้เด้
อ๋อ พอ พอกันแล้วค่ะวันนี้วันนี้เจอกันนะคะพัทยาใต้สายสามนะคะ
ร้านปลาเกลือหมองเก่า
ลานปลาเกลือที่เดิมนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าให้เป็นลานบันเทิงเพราะลานปลาเกลือไม่มีแล้วนะคะลานปลาเกลือปลูกต้นไม้ไปแล้ว
ด้านปากเกยอยู่แต่
เก็บต่อกันนะ
ปลูกต้นไม้ไปแล้วค่ะ เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาจิงโต
เออสิงโตพุ่นน่ะ
ว่าหันว่ากิ้งก้อง
คิงคองโอ้ยเปลี่ยนซื้อไปค่ะเนาะ
พ่อแล้วเออทิ้งข้องคนสิงโต
หน้ามันก็มีแม่ว่าไอหมาหน้าหมี
แม้ไปซาบนนอนกูซะละเนาะนะ
เออ
นี่ว่าไปซาบนนอนกูมานี่
บุยบุย
อย่าไปใกล้มันบักนะบอาบน้ำมาพี่
บุยบุยมาหามามีเร็ว
อ๋อ อือ มาได้ค่ะพี่น้องกินอีกแล้วค่ะ
กินอีกแล้วใส่สำหรับตัวกุ้งแล้วแม่ปีกับน้องแบบมือจะตื่นพี่น้อง
กินเพื่ออยู่ค่ะอยู่เพื่อกินแล้วก็กินกินอยู่แล้วค่ะกินกิน มื้อนี้พื้นที่ก็โอเคค่ะฝนบ่ตก ค่ะฝนตกคืออยู่บ่ได้ค่ะท่วมค่ะมื้อนี้
บ่ต้องห่วงร้านหมองนี้กว้างใหญ่ไพศาล
มองนี้บ่ได้เล่นเด้คันฝนตกนี่
บ่ตกดอก เธอปักตะไคร้แล้ว
ค่ะ
โอ้โอ้แม่หามเอ้ย เอาแตนออกสองหั่งอยู่หม้องนี้ล่ะ
อืม เพิ่นตีอยู่เพิ่นต้องบินออกเนาะ
มันน่าสิเป็นเพิงเนาะ
ฮะ
เขาเซ็กเศร้าเพิ่นแต่นั่งบินออกเนาะ มายุมหัวแม่กับลูกเนาะ
เพิ่งบ่กล้าใกล้ฉันดอกขนาดแตนยังบ่กล้าใกล้ฉันเลียวเบิ่งหน้าฉันมันว่าโอ้ยโอ้ยยายหนีหนีหนีว่ะ
บ่มันเอาแนวสีไปสีต้นมัน
ยอมตายก่อนมันว่ะ อืมบ่เหลือค่ะอย่าให้ข้อยเห็น กำหมดเนี่ยอันหนึ่งมึงอย่าใกล้กูเด็ดขาด
สิฮอดตีนเจ้าของพู้นล่ะ
นิสัยเกาะ
ว่าไง
ศรีสะเกษแม่อยู่ชุมพร
บ้านตอน <coughs> ตอนนี้ว่ามันสีแตนเห็นไหมที่มีต้นไม้น้อยอยู่ข้างอยู่ข้างเต็นท์แม่แม่
อืม
มันไปทำหน้าห้างแตนเนาะ ไปอ่อนไปสีท่วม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 ออกข้าวเดียว แต่หนี้บัด
อีหลีบ่แม่
จะไปกลางเต็นท์ได้แม่ก็
น้องพระองค์
น้องพระองค์บอก
น้องพระองค์ต้น
ว่าเอ็ดวันมองนึงอ่ะแต่ละอีเปียกแล้วน้องพระองค์อ่ะ อันนั้นมันจะเป็นแค่แพร่วัดแล้วก็มึงนี่นะรถกับเขาอยู่นี่นะญาติกันอยู่รถกับเขาอยู่นะ
โอ้จักเด้อบัดนี้จื่อบ่ได้นะจื่อได้แต่น้องพระองค์อะสีแตนเบิดอันใบก้อนซองกระป๋อง
เออ ผู้อื่นนั่น ผู้อื่นบ่สามารถมาเอาแตนออกได้อีสอกกูของรถมาบาทเดียว
แตนนี้เบิด
แต่นี้บัด
แต้นก็แต้นเถอะ
แตนบ่กล้า แตนก็แตนเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็แตนก็แตนเนาะแตนบ่กล้าใกล้แล้วค่ะ
ตั้งแต่ขวยหมดหมดมันกัดเนาะไปยินในขวยหมดหมดกัดก็บ่ได้สีแต่ขวยหมดได้สีฮอดตีนเจ้าของ
หัว
<laughs>
เป็นแต่ศูนย์ให้
ขาเจ้าของ
เอา คันโตใหม่มากัดตีนมันก็ตายพร้อมกันแหม แม่นบ่
ไปล่ำปลาไปล่ำสายปลาไว้ตัดไม้สายแก้วหูสายเกาะ
ขนาดนี้
หมดแล้วหลายมันเอาไหนไปห้อยอหย่างเกาะ
บ่แม่นบ้าง
ผงขาวอหย่างเกาะ
ปูซิดอน ปูแดง
อีกพวงนะบ้านกูก็หมดนะสิตายก่อนมันห้อยหลายหลายแม่ก็ห้อยเมืองสิล่ะ
<laughs> ไอ อายุอีหยังวะ
มันห้อยเต็มสาดหนึ่งเต็มดินหนึ่ง
ไอ อันกระบินบ่หรือว่าปลาปลาจีนนี่ล่ะ มัน
ปลาจีนสระบุรีทางพุ่นล่ะทางไทยพุ่นล่ะ
เออ
มันเอาปูนเอาไปห้อยจนว่าแม่จนว่า
เอามันเป็นมันเป็นอันนั้น
ระว่างอันแม่ก็หมดยังสิตายก่อนหั่น
มันเป็นมดแดงไฟน้อยแหม
หมูแดงไฟนั่นล่ะมือน่ะเต็มเลย
เออมดแดงไฟน้อยๆแหม
ยวนย่างเข้าไปเต็มมันเอา
กวน
มีมีคู่หม่องแหมมันมีคู่หม่อง
ไปห้อย
กวนที่หมดสิตายคนคือบ่เหลือแล้ว
ยังว่า
เออบ่บ่
ระว่างแม่ก็หมดมายังสิตายก่อนหั่น
อืม บ่อยู่ได้เราอยู่ได้เห็นบ่เราก็รอดมาจนป่านนี้เห็นบ่มดบ่อยู่แล้วป่านนี้
ค่ะ
บ่เห็นบ่คุยมดแดงแต่ก่อนหม้องที่เราไอ้เปิดวงปิดวงน่ะ
อืม
ควยมดแดงล้วนๆหม้องเราอยู่น่ะคุมื้อนี้บ่เฮ้อ
รับแนว
ดับยาวเลยดับถาวร
จักไปอยู่แจใดค่ะ
รับแนวแล้วขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับที่อยู่อุ๋งอิ๋งนะคะขอให้มันอยู่รอดปลอดภัยฮอดมื้อเช้าเด้อไอ้กกพร้าวกกนี่แอมเอาให้ลงลงแอมเอาอันกกพร้าวให้น้องเลยเด้อมื้อแลงนี่แล้วเอาผ้าสามสีไปผูกตัดผ้าสามสีไปผูกให้นาง
เอออะไรก็เผาหน่อยอยู่นะบ่มุนดอกอยู่นะมีลาคันนี้นะมันอื่นมุน
อืม
อยู่นำหนูก็บ่ม่วนแต่ว่าหนูอาจจะต่ำลง
โอ้ย หูจั่งซี้กูสิอั่นกางเต็นท์ครอบกกกล้วยแล้วเมื่อกี้นี้
บ่แรง
ครับ
แต่กันหามาขอเพิ่นก็ขอสุด
ขอหยังผู้ใดล่ะสิไปอยู่นำกกบักพร้าวนั่น
อ้าวเพื่อนให้โชคมีจังใด
ยังคือสิมาอยู่แต่น้อยแท้
อืม
แม่
มันคือจุดกับขา
เขาอยากให้จะลองเพลงอันส้มส้มส้มมันน่ะจะลองคือบ่แม่
บ่อีแบมร้อง
แล้วลอง
จุดกับ
คือกว่า
ไหมอ่ะ
จุดกับขาคือเข้ากันแท้
นางเอกลองเหรอ
กินหมาเดะนี่
เพลงที่คือก็รับที่สุดคืออันฮอนสอง
เจ้าเนี่ย
สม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 น้ำหน้าบ่
แล้วก็
สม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 น้ำหน้า
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เบิดวงบ่มีผู้ใดเฮ็ดท่อนแรปได้คือแม่ปิยพร
อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง
แล้วก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดคือเสียงคือแม่ปิยพรได้พอ
อืม
มีข่อยผู้เดียวเท่านั้นเฮ็ดได้
เออ
<laughs>
มึงเตรียมตัวลองเด้อกับเธอเอาช่วงแล้วกัน
มันนี่ก็
อยากเป็นบ้าไปฮักเขาอีกเอง
อืม อืม
โอ้ยจ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้
หนูว่าแล้วว่าพี่กุ้งต้องกางเต็นท์แล้วแล้วหนูก็ลงมาเลย
เป็นหยัง
จบ
มันบ่ายสองแล้วคุณหญิง
อืม
มันพอแล้วแต่เหิงล่ะจ้ะคันมาฮอดพื้นที่เร็วปานนี้นะมีมื้ออื่นนี่แหละสิได้กางเต็นท์เดียวนี่
อืม
จีมกันอยู่นี่
กินกันอยู่มื้ออื่น
จีมกันอยู่อีหลี
มองซักผ้าก็หลาย
อุ๋งอิ๋งก็กางเต็นท์อย่างละอย่างละหลังค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะคะเพราะต้องกางอย่างละหลังแล้วจีมกันอยู่ค่ะมีส่ำนั้น
แม่นมันแค่มันติดหนทางความติดห่วย
โอ้หลายๆอย่างโอ้
แต่ว่าไปมานี่ บ่มีหม้องใดแคบเท่ารามคำแหง
สิบแปด
กับ
หม้องใดวะนะ
รามคำแหงกับอิหยังวะกับหมอชิตสอง
หมอชิตสองยังกว้างอยู่นะ
มันจะมีอีกหมองหนึ่งสิมีอีกหมองหนึ่งแคบกว่านั้นอีก
รามคำแหงน่ะ
หม้องใดวะ
รามคำแหงน่ะแม่จำได้บ่
จำได้
ที่บ่เป็นตาได้ลงเลยน่ะแม่
หม้องใด
อืม
หม้องใดวะ
ที่เขามาจากไสไปอ่ะ
ที่เฮาหันหน้าใส่ทางนั่นน่ะ
รามคำแหงสิบแปดนั่นเถอะอันใกล้ บี ที เอส น่ะ
รามคำแหงสิบแปด
ไปเท่าเดียวให้ไปอีกรอบสองไปเท่าเดียว
จักเด้อบัดนี้
ไปเทื่อเดียวแล้วก็บ่ได้ไปอีกเลย
มันบ่จื่อบ่เป็นตาจื่อแหมบ่มีอิหยังให้จื่อแหม
บ่มีหม้องนอนแล้วก็บ่มีหม้องหยังเลยมันแคบมาก
อ๋อ
แล้วก็มี
สะพานลอย
อืม
อืม
แล้วก็มีอีกหมองนึง
ข้างหลังเป็นวัด
แล้วมีอีกหมองที่แคบที่สุดแคบมากของหันหมองนึง
หม้องใด
เราก็ไปเท่าเดียวมาหันท่านให้ไปอีก
หม้องใด
หมองอีหยังวะแม่คือคือจือบอกแต่ว่าแคบแห้งไปเท่าเดียวให้ไปอีกแคบแห้ง
หนูได้ไปบ่แม่
จักวะ
อืม
แคบส่ำใดสาวน้อยก็เล่นมาแล้วแหม
อืม
กว้างส่ำใดสาวน้อยก็เล่นมาแล้ว
แต่ว่าเสียดายอยู่ปีนี้เสียดายวัดโกกกาก
จริงๆเขาได้ไปมอนไม่เลื่อนมันบอก
แม่นยกเลิกค่ะ
อืม
ยกเลิก ยกเลิกแล้วเหรอ
แม่นยกเลิกแล้ว
มันเป็นงาน
มื้อใดอะ
แม่แป๋วว่า
ในคิวเขายังบ่ยกเลิกเพิ่งจะยกเลิกบ่เพราะว่าจำได้ว่ารอบก่อนอะระเบียบมันยกเลิกแล้วหั้นนะเดือนที่แล้วยกระเบียบเขายกเลิกแล้ว
แม่แป๋วว่า อืม
ของระเบียบยกเลิกแล้ว
เห็นแม่แป๋วว่าวัดโกกกากนี่ยกเลิกเนาะ
โกกาก
น่าจะ
แม่แป๋วว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
แม่แป๋วเว้ากับพ่อ
กราบขออภัย เอฟ ซี หลายท่านนะครับผมพี่น้องเพราะว่าอ่ารอบก่อนที่คุยกันกับผัวนะครับว่าเอ่อ
อืม
ผัวเก่าครับผัวเก่ารุ่นแรกๆเลยค่ะแบบ
แม่ผัวอะไรอีก
ผัวเก่ารุ่นแรกๆของระเบียบนะคะเลยแบบตอนนี้เราตอนนี้เราอยู่ระเบียบค่ะ
มัน มันแห้ง
และ ผัวใหม่ก็อยู่อั่น
ละมุนมาก
ผัวคนที่สอง
อืม
สวยตัวเล็กๆ
อยู่ประถมผัวคนแรกอยู่ระเบียบผัวคนที่สองอยู่ประถมผัวคนที่สามนี่อยู่เกรียงไกรกับพี่น้อง
อืม
นี่แหละค่ะคือตอนนี้ฉันยังมีชีวิตอยู่ผัวที่คนที่สี่ก็จะเป็น เอฟ ซี ของอ่าหลานน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ
อืม
ผัวคนที่ห้าก็จะเป็นพ่อคิตตี้นะคะ
อืม
โอเคนะคะพี่น้องตามนั้นเนาะเข้าใจตามนั้นโอเคบ๊ายบาย